10 สิ่งสุดสะพรึงที่นักโบราณคดีเคยขุดเจอ พูดถึงอาชีพนักโบราณคดีเป็นอาชีพที่ต้องค้นหาความจริงนะคะ และหลักฐานในอดีตก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ดังนั้นนักโบราณคดีจึงต้องทำการขุดเพื่อค้นหาซากหลักฐานมายืนยันความเป็นจริง และคลิปนี้นะคะเราจะพามาชม 10 สิ่งที่สุดสะพรึงและชวนสยองที่นักโบราณคดีเคยขุดพบเจอกันค่ะอันดับ 10 สงครามเคมียุคโบราณ 2,000 ปีก่อนชาวโรมันครอบครองเมืองดูราในซีเรีย แต่เปอร์เซียต้องการเมืองนี้จึงขุดอุโมงค์เพื่อบุกชาวโรมัน ส่วนชาวโรมันนั้นก็ขุดอุโมงค์เช่นกัน เพื่อให้ขุดไปเจอกับพวกเปอร์เซียจะได้ปราบซะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเปอร์เซียรู้ว่าโรมันก็ขุดเช่นเดียวกันกับตนและกำลังมา พวกเขาจึงทำกับดักปล่อยแก๊สพิษลงไปในท่ออุโมงค์ ซึ่งแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อทหารโรมันสูดเข้าไปแล้ว ปอดของพวกเขาก็กลายเป็นกรดทันที และที่น่าตกใจก็คือทุกวันนี้นักวิจัยก็ยังไม่สามารถรู้ว่าแก๊สพิษตัวนี้คือพิษอะไรกันแน่อันดับ 9 กระดูกเด็ก เมื่อนักโบราณคดีตรวจสอบบาธเฮาส์ยุคโรมันโบราณที่อิสราเอล สิ่งที่พวกเขาต้องอึ้งก็คือด้านล่างบริเวณท่อระบายน้ำนั้น พวกเขาเจอกระดูกของเด็กทารกจำนวนมาก ซึ่งไม่รู้ว่าเพราะอะไรจึงต้องทิ้งในท่อระบายน้ำ และหวังว่าพวกเขาคงตายก่อนที่จะอยู่ในนั้นอันดับ 8 คนแรกของโลกที่เป็นโรคเรื้อน ถึงแม้ว่าโรคเรื้อนจะไม่ใช่โรคระบาดมากนัก แต่ก็อยู่กับประวัติศาสตร์โลกมานานพอสมควรนะคะ นักโบราณคดีสำรวจที่อินเดียและพบว่ามีหัวกระโหลกอายุ 4,000 ปี ที่เชื่อว่าเป็นมนุษย์คนแรกของโลกที่เป็นโรคเรื้อน และจริงๆแล้วตามธรรมเนียมของฮินดู คนตายต้องเผา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่กระโหลกชิ้นนี้หลุดรอดมาได้หมายความว่าคนนี้ต้องถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน และตายโดยไม่มีใครเผาเขานั่นเอง อันดับ 7 The Vampires of Venice ในอดีตนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่ว่าผู้คนก็จะกลัวว่าคนที่รักจะจากไปแล้วจะกลายเป็นผีดิบ จึงมีวิธีหลายๆวิธีที่ป้องกันไม่ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอาทิเผาศพและฝังเอาไว้คว่ำหน้าลง หรือถ้าไม่อีกวิธีก็คือการนำอิฐใส่ไว้ในปากของผู้ตาย เพื่อป้องกันไม่ให้ผีดิบมาดูดเลือดได้ และภาพด้านบนคือสิ่งที่พวกเขาขุดเจอ เป็นกระโหลกที่มีอิฐใส่อยู่ โดยพบที่เวนิส อิตาลี อันดับ 6 The Grauballe Man เป็นศพในบ่อโคลนที่ยังคงมีสภาพที่ดีที่สุดในโลก ค้นพบเมื่อวันที่ 26 เมษายน คริสตศักราช 1952 ในบ่อใกล้ๆกับหมู่บ้าน Grauballe ในจัตแลนด์ ประเทศเดนมาร์ก โดยคนงานที่กำลังขุดถ่านหินเลน จากการตรวจสอบหาอายุพบว่ามีอายุในช่วง 290 ปีก่อนคริสตศักราช ในปัจจุบันได้ถูกนำไปแสดงที่พิพิธภัณฑ์โมสการ์ดในเดนมาร์ก พร้อมทั้งตะปูและเส้นผม นิ้วมือก็ยังคงสภาพดีพอที่จะพิมพ์ลายนิ้วมือออกมาได้ ขณะที่เส้นผมและเคราก็ถูกรักษาเป็นอย่างดีเช่นกัน แต่ผิวหนังก็มีการเปลี่ยนสีไปตามกาลเวลา ไม่มีการค้นพบเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับใกล้ๆกับศพ และมีอาการขาหัก สาเหตุที่ทำให้เขาถูกฆ่าไม่อาจทราบได้ แต่คาดว่าอาจจะเป็นวิธีการบูชายัญ ซึ่งถูกค้นพบโดย National Geographic อันดับ 5 กระโหลกที่ถูกเสียบจนทะลุ นักโบราณคดีค้นพบเจ้าสิ่งนี้ที่โหดมากๆเลย เมื่อราว 8,000 ปีก่อน ที่ก้นทะเลสาบที่แห้งแล้งชื่อว่าโมทาลาที่สวีเดน เขาพบกระโหลกที่มีรอยเจาะทะลุ และที่หลอนกว่านั้นก็คือ บางกระโหลกเนี่ยมีชิ้นส่วนของกระโหลกคนอื่นๆติดอยู่ด้วย อันดับ 4 กรงเล็บของนกโบราณ ในปีคริสตศักราช 1986 ลึกลงไปในเมาท์โอเว่นที่นิวซีแลนด์นั้น นักโบราณคดีขุดพบกรงเล็บที่ยังอยู่ในสภาพดีมาก และน่ากลัวสุดๆของสิ่งมีชีวิตที่คาดว่าน่าจะเป็นนกโบราณในยุคประวัติศาสตร์ อันดับ 3 ไวกิ้งหัวขาด ในขณะที่มีการขุดเพื่อสร้างรางรถไฟเพิ่มในประเทศอังกฤษนั้น ได้มีการขุดเจอซากกระดูกโดนตัดศีรษะมากมายของนักรบไวกิ้งถูกฝังอยู่ ซึ่งนักวิจัยต่างสันนิษฐานว่าพวกเขาน่าจะถูกสังหารด้วยการตัดศีรษะจากด้านหน้า โดยชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ต้องการล้างแค้นการบุกรุกของชาวไวกิ้ง อันดับ 2 ซากการกินมนุษย์ด้วยกันเอง ในปีคริสตศักราช 2010 กลุ่มนักวิจัยที่พบหลักฐานที่เชื่อว่าเป็นการกินมนุษย์ โดยสิ่งที่นักโบราณคดีขุดเจอคือซากกระดูกของชาย 3 คน หญิง 3 คน เด็ก 2 คน และทารกอีก 1 คน โดยที่กระดูกของทุกร่างที่พบจะมีร่องรอยของการเคี้ยวและแทะ อันดับ 1 ซากเด็กถูกเผา ในระหว่างการขุดที่อลาสกัน นักโบราณคดีพบซากที่เชื่อว่าเป็นเด็ก 3 ขวบถูกเผาและฝัง ซึ่งคาดว่าน่าจะมีอายุกว่า 11,500 ปีมาแล้ว ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวทั้ง 10 อย่างที่นักโบราณคดีค้นพบนะคะในปัจจุบัน เพื่อนๆคนใดที่ทำงานเกี่ยวกับโบราณคดี หรือต้องขุดเจาะอะไรพวกนี้ต้องจิตแข็งจริงๆเลยนะคะ ค้นพบสิ่งของเหล่านี้ได้ แต่ก็ยังคงทำหน้าที่ได้ตามปกติ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.clipmass.com และ lonesomebaby.wordpress.com ค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังค่ะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปนะคะอ๋อและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ